สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมานำเสนอเรื่อง การเคลื่อนที่แบบวงกลม การเคลื่อนที่แบบวงกลมหมายถึง การเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นวงกลมรอบศูนย์กลาง เกิดขึ้นเนื่องจากวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่จะเดินทางเป็นเส้นตรงเสมอ แต่ขณะนั้นจะมีแรงดึงวัตถุเข้าสู่ศูนย์กลางของวงกลม เรียกว่าแรงเข้าสู่ศูนย์กลางการเคลื่อนที่ จึงทำให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบศูนย์กลาง เช่น การโคจรของดวงจันทร์รอบโลก
การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เป็นการเคลื่อนที่ในแนวสองมิติ คือเคลื่อนที่ในแนวระดับและแนวดิ่งพร้อมกัน ในแนวดิ่งเป็นการเคลื่อนที่ที่มีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งสม่ำเสมอในบริเวณใกล้ผิวโลก ในขณะที่การเคลื่อนที่เป็นแนวโค้ง เส้นทางการเคลื่อนที่ของโปรเจกไทล์จะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งแบบพาราโบลา หรือสรุปได้ว่าการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งของการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เป็นเช่นเดียวกับการตกในแนวดิ่งและไม่ขึ้นกับความเร็วในแนวระดับของโปรเจกไทล์
วัตถุที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมบนระนาบใด ๆ อัตราเร็วขณะใดขณะหนึ่งของวัตถุจะคงที่หรือไม่ก็ได้ แต่ความเร็วของวัตถุไม่คงที่แน่นอน เนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ตลอดเวลา ซึ่งเมื่อวัตถุที่มีการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ แสดงว่าวัตถุนี้ต้องมีองค์ประกอบของแรงมากระทำในทิศทางที่ตั้งฉากกับเส้นทางการเคลื่อนที่ด้วย และกรณีที่การเคลื่อนที่มีอัตราเร็วไม่คงที่ แสดงว่าต้องมีองค์ประกอบของแรงในทิศทางที่ขนานกับแนวการเคลื่อนที่ด้วย เช่น การเคลื่อนที่ของลูกแบดมินตัน ลูกกอล์ฟ ลูกฟุตบอลที่หมุน และอื่น ๆ
สูตรการเคลื่อนที่แบบวงกลม v คืออัตราเร็วเชิงเส้น หน่วยเมตรต่อวินาที โอเมก้าคืออัตราเร็วเชิงมุม หน่วยเรเดียนต่อวินาที เซตาคือมุม หน่วยเรเดียน f เล็กคือความถี่ หน่วยรอบต่อวินาที R ใหญ่คือรัศมีวงกลม หน่วยเมตร t เล็กคือเวลา หน่วยวินาที T ใหญ่คือคาบเวลา หน่วยวินาทีต่อรอบ สูตรของวงกลมมีด้วยกันอยู่ 3 สูตร สูตรแรก หาอัตราเร็วเชิงเส้น v เท่ากับโอเมก้า r เท่ากับ2พาย fr เท่ากับ2พาย r ส่วน t เท่ากับเซตา r ส่วน t สูตรที่สองหาอัตราเร็วเชิงมุม โอเมก้าเท่ากับเซตาส่วนทีเท่ากับ2พายส่วนทีเท่ากับ2พาย f สูตรที่สามการหาความถี่ f เท่ากับ1ส่วน t
การเคลื่อนที่แบบวงกลมจัดเป็นการเคลื่อนที่แบบสองมิติ การเคลื่อนที่แบบวงกลมที่เราจะศึกษานั้น คือการเคลื่อนที่ที่ความเร็วจะคงที่หรือเท่ากันตลอดเวลา เรียกการเคลื่อนที่วงกลมนี้ว่าการเคลื่อนที่แบบวงกลมสม่ำเสมอหรือ Uniform Circular Motion
การเคลื่อนที่เป็นวงกลม ลักษณะการเคลื่อนที่ของวัตถุ จะมีแรงกระทำตั้งฉากกับเวกเตอร์ความเร็วเสมอตลอดการเคลื่อนที่ วัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ในแนววงกลม แต่ยังคงมีความเร่งเกิดขึ้น ซึ่งความเร่งจะขึ้นกับการเปลี่ยนเวกเตอร์ความเร็ว ซึ่งเวกเตอร์ความเร็วจะมีทิศสัมผัสกับเส้นทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ และมีทิศตั้งฉากกับแนวรัศมีวงกลม เรียกความเร็วชนิดนี้ว่า ความเร่งแนวสัมผัสวงกลม เวกเตอร์ความเร่งในการเคลื่อนที่แบบวงกลมจะมีทิศตั้งฉากกับเส้นทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ และมีทิศพุ่งเข้าสู่ศูนย์กลางของวงกลมเสมอ เราเรียกความเร็วนี้ว่าความเร็วสู่ศูนย์กลาง หรือว่า a center ในแนวดิ่ง เป็นการเคลื่อนที่ที่มีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งสม่ำเสมอในบริเวณใกล้ผิวโลก ในขณะที่การเคลื่อนที่เป็นแนวโค้ง เส้นทางการเคลื่อนที่ของโปรเจกไทล์จะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งแบบพาราโบลา หรือสรุปได้ว่าการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งของการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เป็นเช่นเดียวกับการตกในแนวดิ่งและไม่ขึ้นกับความเร็วในแนวระดับของโปรเจกไทล์
ตัวย่อ t คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ หรือวินาทีต่อรอบ s ความถี่ f คือจำนวนรอบที่เคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลาหรือรอบต่อวินาที เฮิรตซ์ อัตราเร็วเชิงเส้น v คือระยะทางตามแนวเส้นรอบวงกลมที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลาหรือเมตร per sec อัตราเร็วเชิงมุมคือมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมมีรัศมีกวาดไปได้ในหนึ่งหน่วยเวลา หรือเรเดียนต่อวินาที ความเร่งสู่ศูนย์กลาง Centripetal Acceleration หรือ ac คือความเร่งเนื่องจากการเคลื่อนที่แบบวงกลม